สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็วันนี้เรามาพบกันเร็วขึ้นนะครับพอดีตอนนี้เลื่อนเวลาปิดร้านขึ้นมานะครับก็ โดยประมาณนะครับก็คือ 14 นาฬิกานะครับถ้าไม่มีลูกค้ามาก็ถือซะว่าเป็นช่วงเวลาที่ให้พนักงานพักผ่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มเก็บเงินนะครับเพื่อที่จะใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Ford นะครับ Ranger นะครับตัวนี้เป็นตัว Wildtrak Minor Change เป็นล้อขอบ18นะล้อตัวนี้นะครับออกมากับรถประมาณปี 16 นะครับใส่ได้กับรถ Ford นะครับที่เป็น 6 รูทุกคัน Mazda ที่เป็น 6 รูทุกรุ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ว่ามาจากโรงงานแทบจะเดียวกันนะครับ Ford กับ Mazda นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับอย่างแรกเลยนะครับมันจะต้องมีตาโฟโมโคนะนี่คือ part ของ Ford นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 นะครับตัวนี้นะครับขอบ 18 นะกว้าง 8 นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่ 55 นะครับสวยงามชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ายังพอหาได้นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ